บันทึกลึกลับ
นี่คือภาพเหตุการณ์จริงของปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตร วัดวังกระทึง อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตรแห่งนี้ นอกจากจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ประกอบศาสนกิจเหมือนวัดอื่นๆทั่วไปแล้ว ว่ากันว่ายังเป็นที่พึ่งพาสำหรับผู้คนที่เชื่อว่าถูกสิ่งที่มองไม่เห็นคุกคามชีวิตอีกด้วย โดยเฉพาะในงานอาบน้ำมนต์ที่จัดขึ้นทุกปี โดยมีพระครูพิสิทธิ์พดุงศาสตร์ เจ้าอาวาสวัดวังกระทึงเป็นประธานในพิธี พระครูพิสิทธิ์พดุงศาสตร์หลายคนเคารพศรัทธาท่านในนามของหลวงปู่พันล้าน ถือเป็นหนึ่งในพระเกจิเรื่องชื่อระดับประเทศ นอกจากจะเป็นพระสงฆ์ที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม เผยแพร่พระพุทธศาสนาแล้ว ว่ากันว่าหลวงพ่อยังเชี่ยวชาญในการน้อมนำพระพุทธคุณมาปลดปล่อยความทุกข์ให้กับผู้อื่นอีกด้วย
คือท่านก็เป็นเจ้าอาวาสเนาะเราก็ศรัทธากราบไหว้ท่านเวลาเข้ามาที่วัดเป็นปกติฮะถ้าเกิดที่วัดเขาจัดงานอะไร อย่างมีรดน้ำมนต์อะไรเงี้ยผมก็จะเข้ามา
ก็พัฒนานะ หาโน่นนี่มาสร้าง มันก็แป๊บๆมันก็เสร็จหมดนะ
ผมปวดขาที่ข้างซ้ายครับมันคือลักษณะมันปวดแล้วก็ มันหายไป สัก 3-4 เดือนแล้วมันปวดอีกปวดเดินไม่ได้เลยนะหลังจากนั้นผมก็ ไปให้อาจารย์แกทำพิธีแกก็ใช้ เหมือนเป็นเขาอะไรสักอย่างนะ มาเขียนที่ขานะครับ หลังจากนั้นก็หายแปลก
เหตุที่ผู้คนมากมายหลั่งไหลมาร่วมพิธีอาบน้ำมนต์เพราะเป็นที่ร่ำลือกันปากต่อปากว่า น้ำมนต์ของหลวงปู่สามารถขจัดปัดเป่าโรคเวรโรคกรรมได้ สามารถขับสิ่งชั่วร้ายที่มาแฝงกายได้ สามารถเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตได้ และที่สำคัญ พิธีอาบน้ำมนต์ของหลวงปู่ ปกติจะถูกจัดขึ้นเพียงปีละ2 วันเท่านั้น
ปกติ จะไม่อาบน้ำมนต์ให้ใครนะปกติจะไม่อาบน้ำมนต์ให้ใคร น้ำมนต์เนี่ยจะทำให้เฉพาะกรณีพิเศษเพราะปกติที่นี่จะจัดส่งน้ำพระ2 วันวันที่13 เมษายนวันแรกแล้วก็วันที่17นี่จะเป็นวันสุดท้ายแต่ปี54นี่บังเอิญว่ามีพระป่ามาวันที่15 เมษายนแล้วก็คณะลูกศิษย์ก็ อยากให้ทำให้มาส่งน้ำด้วยแล้วก็อยากให้ รับน้ำพุทธมนต์เป็นสิริมงคลด้วยก็เลยจัดพระป่าปีนั้นก็ได้500,000 กว่าก็ตั้งใจทำวิหารหลวงพ่อขาวนี่แหละ
ปกติมักเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติขึ้นในพิธีอาบน้ำมนต์แทบทุกครั้ง อย่างเช่นเหตุการณ์ลึกลับที่คุณนิพนธ์ได้ประสบพบเจอกับตนเอง เมื่อครั้งได้มีโอกาสเข้าไปถ่ายภาพงานพิธี ชนิดที่ตนเองต้องจดจำมาตลอดชีวิต
ผมไปถ่ายรูปครับภาพนิ่ง ก็พอดีขณะที่ถ่ายรูปอยู่ก็มีผู้ชายเขาก็ร้องขึ้นมาแล้วก็ ร้องขึ้นมานะทีนี้ผมก็เห็นว่ามันแปลกเพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> ก็เลยถ่ายวิดีโอ นั่นแหละคนก็วิ่งมาดูกัน
ปูอยู่นี่ปูอยู่นี่ปูอยู่นี่ ปูอยู่นี่แมว แมวแม่อยู่ แมวแมวแม่อยู่นี่นะปูอยู่นี่ปูอยู่นี่
ลบลบ ออกเลยออกเลย
ตอนนั้นไม่รู้ครับ มารู้อีกทีตอนฟื้นแล้วฮะฟื้นตัว ก็น่าจะเกี่ยวกันกับที่เราสักมาด้วยเป็นหนุมานครับเมื่อก่อนเป็นคนใจร้อนพอไปสักมาก็ใจเย็น
อาการที่เกิดขึ้นกับคุณณัฐพงษ์ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างเชื่อว่าน้ำมนต์ที่ราดรดกายได้ไปส่งเสริมพลังในรอยสักนั่นเอง พลังแห่งพระพุทธคุณในน้ำพระพุทธมนต์ว่ากันว่าเปี่ยมด้วยพลังอันบริสุทธิ์ในตัวตน แต่เหตุที่แต่ละคนนำไปใช้แล้วเกิดพุทธานุภาพแตกต่างกันไปนั้น หลายคนเชื่อว่าขึ้นอยู่กับวิชาที่ได้ร่ำเรียนศึกษาและขึ้นอยู่กับว่าบุคคลผู้นั้นจะผ่านการฝึกฝนจิตมาเนิ่นนานเพียงใด
จากตำราบ้างตำราที่ หลวงพ่อสุวิทย์พระครูวิสาอาภัสราคุณอดีตเจ้าวาดรูปก่อนนู้นนะท่านทิ้งไว้ให้แล้วเราก็ อาตมาก็เป็น ได้ร่ำเรียนเป็นศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อแพรแล้วก็หลวงปู่พิมพา ท่านก็ไม่ได้สั่งสอนอะไรท่านก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่จิตจิตมันเป็นตัวตั้งจิตสงบพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมันไม่มีอะไรเกินนี้แล้วทำจิตให้มั่นทำไปว่าคือเจตนาเราทำแล้วเพื่อเอาไปมีเจตนาอะไรเพื่อต้องการให้ลูกศิษย์ลูกหาเราได้รับน้ำพระพุทธมนต์ที่เป็นมงคลกับชีวิตก็พอทำเสร็จก็ทำใส่เครื่องเบญจรงค์น้อยๆเนี่ยพอเขาส่งน้ำพระกันเสร็จเรียบร้อยก็เอาน้ำมนต์ที่อาตมาเนี่ยไปผสมใส่ในโอ่ง 4-5 โอ่งอะไรเนี่ยแล้วก็ให้ ว่างปู่พุทธงปู่ไตรภพเขาก็อาบน้ำมนต์ให้กับเหล่าบรรดาญาติโยมทั้งหลาย
ไม่เพียงเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพภายในวัดหรือในพิธีเท่านั้นชาวบ้านยังเชื่อว่าน้ำมนต์หลวงปู่ยังคงพุทธคุณเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่แห่งใด เหมือนกับที่คุณนิพนธ์ได้เจอกับตนเองเมื่อครั้งนำน้ำมนต์หลวงปู่กลับไปที่บ้าน
มันมีคนงานที่นี่ครับกลางคืนแล้วเขา เหมือนผีเข้าอ่ะคลุ้มคลั่ง อะไรไปเลยแล้วพูดภาษาไม่ใช่ภาษาไทย <laughs> เป็นภาษา เป็นพม่าอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ผมไม่อยู่นะวันนั้นแต่ว่าเหตุการณ์ก็คนงานเล่าให้ฟังก็เขาก็ไปตามอาจารย์มาเหมือนกันอาจารย์ก็มาก็สงบไปครับเขาว่าเป็นผีพม่าอะไรสักอย่าง <laughs> มาเข้าตรงข้างหลังนะประมาณสักทุ่มหนึ่งนะ ประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วก็มีคนไปตามอาจารย์มาเพราะผมไม่อยู่
ผู้หญิงคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อว่าน้ำมนต์หลวงปู่ได้ช่วยไล่ผีร้ายให้ออกไปจากร่างของเธอ
ก็เขากำลังอาบน้ำมนต์กันนะครับแล้วก็ มันก็มีผู้หญิงร้องขึ้นมา ผู้หญิงนะเขาก็ ร้องบอกว่าเหมือนกับอย่าทำหนูอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
อย่าทำหนู หนูกลัวณนาทีนี้ไม่มีใครรู้เลยว่ามันเป็นเสียงร้องของเจ้าของร่างหรือเป็นเสียงของผีร้ายที่สิงร่างหญิงผู้นี้ เนิ่นนานและรุนแรงจนหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างสงสัยตรงกันว่าหากผีร้ายสิงร่างหญิงผู้นี้จริงผีตนนี้ต้องการสิ่งใดจากเธอที่สำคัญเธอไปทำอะไรให้ผีร้ายโกรธแค้นถึงขนาดต้องการเอาชีวิต เราจะไปหาคำตอบแห่งความสงสัยนี้พร้อมๆกันในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
ลงเลย ลงเลยอยู่หลังลงเลย ลงเลยลงหมดเลย เลยอยู่หลังลงเลย จะมารับของเขาไม่ได้นะลูกเอาว่ามา
บันทึกลึกลับ